สวัสดีค่ะน้องแบงค์
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้าง ผ่านมาสี่อาทิตย์แล้ว
มันดีขึ้นเยอะเลยครับ ดีกว่าตอนแรกเยอะมาก
หรอ ดีขึ้นในแง่ไหนบ้างคะ
เรื่องหลุมสิวครับ แล้วก็ตอนหน้าก็ใสขึ้นเยอะ
อืม เออจริง
อืม
อันนี้เชื่อ <laughs> เออ ก็อาทิตย์นี้อาทิตย์สุดท้ายแล้ว หมอก็เลยอยากจะ เดี๋ยวหมอจะสรุปคร่าวๆให้ว่าหมอทำอะไรไปบ้างนะคะคือของน้องแบงค์เนี่ย
อืม ครับ
ตั้งแต่แรกที่มาก็คือมีปัญหาเรื่องหลุมสิวกับ
อืม
สิวอักเสบ แล้วก็อุดตันทั่วๆหน้า
อืม
นะคะเอ่อ
ครับ
โดยจากที่คุยกันเยอะๆเนี่ย ถึงรู้ว่าเป็นจากเครื่องสำอางค่อนข้างเยอะ เป็นจาก เป็นจาก เอ่อ
อ๋อ สิวอุดตัน
อ่า สิ่งตกค้าง ความสกความเครื่องสำอางที่ตกค้างบนใบหน้านะคะเอ่อ
ครับ อืม
เบื้องต้นหมอรักษาไปตอนแรกก็คือรักษาเรื่องอักเสบก่อน หยุดการอักเสบไว้ก่อนก็คือใช้ เอ่อ เลเซอร์ฆ่าเชื้อสิว เอ่อ แล้วก็
อืม
เอ่อ ได้เรื่องหลุมหลุมสิวไปด้วยก็คือ Be Matrix นะคะ แล้วก็
อืม
เอ่อ หลังจากนั้นก็คือรักษาเรื่องการอุดตัน เสริมความแข็งแรงของผิวด้วยการใช้ B Cell อืม ตอนนี้ก็หน้าใสแล้ว
ครับ <laughs> ชอบมากเลยครับ
เออ แต่ว่าสุดท้ายถ้าจบไปเนี่ย จบโครงการไปแล้ว สิวก็ยังเป็นสิว ถ้าเกิดเรายังมีต้องแต่งหน้าใช้เครื่องสำอางเยอะๆ แล้วล้างออกไม่หมด มันก็ยังเป็นสิวได้นะ อืมเพราะฉะนั้นต้องคอยหมั่นเน้นเรื่องการรักษาการล้างหน้า
ครับ
การทำความสะอาดผิวหน้า ต้องให้มั่นใจว่าสะอาดได้จริงๆนะคะ แล้วก็ เอ่อ เน้นเรื่องการเสริมความ ความแข็งแรงของผิว เออ ถ้าที่นี่ก็จะเป็น B Cell หรือทำทรีทเมนต์
อืม
ต่อเนื่องนะคะอย่าทิ้งไปเลยทีเดียว
ครับ
แล้วเดี๋ยวน่าจะได้ใส่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ
ครับผม
อืม ค่ะ โอเค
ครับ ขอบคุณมากครับ ครับ สวัสดีครับ ผมแบงค์นะครับ เป็นหนึ่งในห้าผู้โชคดีของ BEQ Clinic beaute equilibree ครับ ก็ตอนนี้เป็น project หนึ่งครับ โครงการสิวลิขิตพิชิตสิว project หนึ่งครับ ที่ผมทำไปก็จะมี B Matrix แล้วก็ เอ็ม เอ็ม พี แอล B Cell ครับ ส่วนตัวที่ผมชอบก็จะเป็น B Matrix กับ B Cell ครับ เพราะว่าผมทำไปแล้วแบบเนี่ยหน้าผมแบบฟูขึ้นเยอะเลยครับ จากที่หลุมที่เคยลึกๆเนี่ยครับ ตอนนี้ก็มองผ่านๆแทบไม่เห็นแล้วครับ มันได้ผลดีสุดๆเลยครับ จริงๆ ยอมรับมาก ปลื้มประทับใจครับ ท้ายแล้วก็ขอขอบคุณแล้วก็คุณหมอแล้วก็พี่ๆทุกคนนะครับ ที่ให้คอยดูแลผมตลอดโปรเจกต์นี้นะครับ ขอขอบคุณมากๆครับผม